สวัสดีครับ พบกับเป้รถตู้มือ 2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป้ก็จะพาอัปเดตนะครับรถตู้เข้าใหม่นะครับ มีตั้งแต่ตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับ มีให้เลือกนะครับประมาณ 15 คันนะครับ เข้ามาใหม่ประมาณ 10 คันนะครับ ทั้งหน้าสั้นหน้ายาวเดี๋ยวเป้พาอัปเดตทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีคันไหนบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้นะอย่างคันแรกคันนี้เลยนะครับ เป็นรถตู้นะครับ เรียกว่าเล็กกระทัดรัดหน่อยน่าใช้นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เกียร์ manual กับเลขไมล์130,000นะครับ รถปี 18 659,000นะครับ 659,000นะครับ ตัวนี้นะครับได้เบาะทั้งหมดเนี่ยเป็นเบาะ3แถวนะครับ เบาะ3แถวตัว GL นะครับ ตัว GL นะครับเบาะ3แถวนะครับ หลังคาเตี้ยนะ คันนี้นะครับ ราคาดีเลยนะครับ 659,000 ปี 18 นะครับ แล้วก็มีอีกที่เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ จะมีตัวที่เป็นแต่งนะ บางคนบางคันก็มีแต่งพวกแต่งเครื่องเสียงนะครับ แต่ง VIP มาให้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับ 700,000 กว่านะครับ รถหน่วยงานเหมือนกันนะครับ มีเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual เดี๋ยวพาดูนะครับ ตัวนี้เกียร์ manual นะครับ มีจอให้นะครบเลยนะครับ ส่วนใหญ่รถที่เข้ามารถนี้จะเป็นรถที่ว่ารถหน่วยงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีพวกแต่งเครื่องเสียงมาทั้งส่วนใหญ่เลย ปีคันนี้น่าจะเป็นปี 18 นะ ปี 18 ราคาน่าอยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับ ก็มีให้ 849,000นะครับ 849,000นะครับ แล้วก็ตัวหน้ายาวตรงนี้คันนี้เป็นตู้บรรทุกนะครับ เป็นตู้บรรทุกด้านในจะไม่มีเบาะนะ เป็นสีขาวเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว GL เครื่อง 2.8 นะครับยางมิชลินนะครับ รถนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ราคาถูกด้วยนะ ปี 20 นะครับ ปีใหม่สุดเลย 2 679,000 ปี 20 นะครับ 2.8 GL นะครับ เป็นตู้บรรทุกนะครับ สีขาวๆนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ ไฟหน้า multi นะครับ ตัวนี้จะมี 2 คัน อีกคันหนึ่งจะเป็นตัวหลังคาเตี้ย เบาะ 3 แถว เบาะหนังนะครับ ราคาจะสูงกว่านี้อีกประมาณ 100,000 บาทนะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัว GL เหมือนกันนะครับ หน้ายาวเหมือนกันเลยนะครับ ทางซ้ายก็เป็นตัวหน้ายาวเหมือนกันนะครับ เป็นเกียร์ manual นะ เป็นเกียร์ manual นะครับ manual หน้ายาวนะครับ ตัวนี้เบาะด้านในเป็นเบาะหนังสีบรอนซ์นะครับ เบาะหนังสีบรอนซ์เครื่อง 2.8 ราคา 789,000 ปี 19 นะครับ ไมล์160,000เท่านั้นนะครับ ไมล์160,000 โลนะครับ ถ้าเห็นไม่ละเอียดเห็นไม่ครบเห็นไม่หมดนะครับ add ไลน์มาทักมาหาเป้แล้วก็ขอรายละเอียดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสีขาวเนาะด้านในนะครับ เกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual มี FM AM ให้เบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ ให้ดูนะรอบๆตัวรถนะครับ ด้านหลังนะครับ สภาพเดิมมีกันชนท้ายที่เป็นสีดำนะครับขาวดำนะครับ มีให้เลือกอยู่ 3 คัน เป็นตัวตู้บรรทุก 1 คัน แล้วก็เป็นตัวสีบรอนซ์เงินกับสีขาว 2 คันนะครับ GL เครื่อง 2.8 เครื่องใหญ่ๆนะครับ เอาไปใช้นะครับแคมปิ้งก็ได้นะครับทำรถบ้านก็ได้เช่นกันนะครับจดป้ายเหลืองป้ายฟ้าป้ายขาวได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีคันนี้ก็เข้ามาใหม่เหมือนกันครับ รถตู้นะครับ ทุกคันนะย้ำเลยสภาพสวยเดิมเกรด A แบบนี้นะครับ เบาะนะตัวนี้จะเป็นเบาะ3นะครับเบาะ3แถวอ่ะมาดูกันนะครับคันนี้ราคาอยู่799,000ปี19นะครับไมล์140,000โลนะครับไมล์140,000โลนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับรถเข้ามาตอนนี้จะเป็นรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินทั้งหมดเลยนะครับเกียร์ออโต้มาประมาณ10คันเกียร์ manual ประมาณ10คันนะครับก็ซื้อเข้ามาล็อตนี้นะเป็นรถคัดปีใหม่เพราะว่ายอดจัดไฟแนนซ์มันได้เยอะคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ปี19นะครับปี19 799,000นะครับราคาดีนะครับถือว่าราคาดีเลยยางใหม่ด้วยยางโยโกฮาม่านะครับยางใหม่นะครับแล้วก็มีที่เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับมีเหลืออยู่2คันนะครับ ไป3คันมี3คันเข้าใหม่1คันนะครับเดี๋ยวเป้พาดูนะครับบางทีดูไม่หมดนะครับทักมาได้เลยนะครับ add ไลน์มาเดี๋ยวเป้พาดูนะครับตัวนี้แม็กแต่งทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับ แต่งทรงลงล้อให้เรียบร้อยราคานะครับ 759,000นะครับปี17นะปี17นะครับตัวนี้ก็ได้มาเนี่ยสภาพค่อนข้างเดิมเลยนะครับรถไม่มีแต่งนะครับไม่มีแต่งด้านนอกนะเรียกว่าเดิมๆนะครับแล้วก็ไม่มีชนด้วยนะครับคันนี้เกียร์ manual เกียร์ manual นะครับเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะครับปี19ของผมอยู่ 849,000นะครับมี2คันนะครับสีบรอนซ์เงินนะ ใครหาอยู่ติดต่อมาได้นะครับรถตู้จะเอาไปใช้งานวิ่งงานนะครับรถตู้พวกนี้นะครับบอกเลยนะครับส่วนใหญ่นะ หาเงินนะครับคันเดียวนะเดือนละ 50,000 60,000 มีแน่นอนนะครับวิ่งงานนะครับวิ่งนักท่องเที่ยววิ่งโรงงานสัญญากับโรงงานปีต่อเป็นปีเนาะปีต่อปีอย่างเงี้ยวิ่งลงนักเรียนลงส่งนักเรียนก็ได้เช่นกันนะครับ ลูกค้าผมก็มาจากทั่วประเทศเลยนะครับเรียกง่ายๆว่าทั่วประเทศครับบางคนก็เอาไปเป็นสายแคมปิ้งนะครับสายชิลๆนะครับขับนู่นไปนู่นไปนี่ไปทั้งครอบครัวนะครับก็มาซื้อไปนะครับใครชอบเกียร์ manual เป้มีให้ชอบเกียร์ออโต้เป้ก็จัดให้ได้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 850,000 คันนี้น่าอยู่ประมาณ 850,000 มีให้เลือก3คันที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีให้เลือก3คันนะครับ รถตู้เข้ามาแล้วก็มีเกียร์ manual นะครับอีก3คัน เกียร์ manual อีก3คันนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ commuter เครื่อง 3,000 นะครับอันนี้เกียร์ manual หมดเลย คันนี้ก็เกียร์ manual คันนี้เกียร์ manual เกียร์ manual หมดเลยนะครับเกียร์ manual เบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับเบาะหนัง3แถวนะ เบาะหนัง3แถวเป็นเบาะหมอนใหญ่นะครับเบาะหมอนใหญ่นะครับสภาพเดิมนะครับตัวนี้น่าจะเป็นปี17นะครับ 699,000 เครื่อง 3.0 นะครับคันนี้ไมล์เยอะหน่อยไมล์แก่หน่อยไมล์ 200,000 โลนะครับไมล์ 200,000 โลนะแล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่งคันนี้จะเป็นเบาะ4แถวนะครับ เบาะ4แถว สีสันมีพันรถได้สภาพเดิมเลยนะครับสภาพเดิมนะครับ 679,000 นะครับ 679,000 นะครับ ถือว่าราคาสวยราคาดีนะครับเป็นมีให้นะครับรถตู้นะครับทุกคันที่นี่นะย้ำเลยนะครับมาตรฐานเกรด A ทุกคันนะครับแล้วก็สุดท้ายคันนี้นะครับ 739,000 นะครับปี17ไมล์แสนเดียวนะครับ ปี17ไมล์แสนเดียวนะครับสวยราคาดีน่าโดนน่าใช้นะครับ และสำหรับใครที่หารถนะครับรถตู้ไว้ใช้งานวิ่งงานหางานหาเงินนะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะจดป้ายลงป้ายเหลืองทำได้นะครับ ไม่ทำไม่ได้ทำได้หมดเลยนะครับ ขอประวัติดีเคดีซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ add ไลน์ดีทักหาเป้ได้เลยนะครับ รถตู้หน่วยงานสภาพเกรด A ไมล์น้อย ไมล์ละหมื่นเป้ก็มีให้ปี 16 ปี 17 ปี 18 ปี 19 ปี 20 นะครับ หน้าสั้นหน้ายาวเกียร์ออโต้เกียร์ manual เป้มีให้เลือกหมดเลยนะครับ add ไลน์ดีทักมานะบอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับ วันนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาลงรายละเอียดให้ทีละคันรีวิวทุกจุดทุกมุมเลยนะครับ สวัสดีครับ